ก็จะเริ่มนะครับ ก็จับแล้วครับ แล้วก็จะมาเล่นแรนเจอร์กันนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ <coughs> ผมก็ได้ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ก็ ชื่อไกลครับ ใกล้เกยวะ นี่ครับเทพสกิลแรงด้วยครับ มีร่างอันต้าครับ ก็ ชื่อถ้าใครดูอยู่ก็อย่ากระทืบไลค์หน่อยนะครับ กดไลค์หน่อย ครับก็เราก็จัดนี้ครับ <coughs> โอเคครับ แล้ว ผมก็จะเอ่ม ไปตรงเอ่ม พี พี นะครับ ผมเอ็มห้าสิบห้าเอ็มมาเตอร์ เพชรยี่สิบเอ็ดเพชรนะครับก็ <coughs> ช่วงนี้เพชรก็หายากนะครับ ก็ ผมไม่รู้จะหามาจากไหนครับ ต้องรอใน พี พี อย่างเดียวนะครับ เลเวลก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่หรอกครับ ก็ เอิ่ม <coughs> เราต้องลองเล่นดูก่อนนะครับ เรนเจอร์นี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่โด่งดังนะครับแบบ สุดยอดดีครับ แบบผมก็ก็จะหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมเงินสามนะครับ ก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็กากๆหน่อยครับ โอ้โหเทพตรงนั้นเลย เราก็ไปตรง home ก่อนนะครับ กลับไปที่ home ก่อน <coughs> ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เพราะผมก็ รอนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่นะครับ ก็จะลงคลิปเรื่อยๆแล้วครับ ก็ เอิ่ม ผม นี่ก่อนนะครับ ก็ ผมช่วงนี้ทำไมทำไมศูนย์ถึงไม่จิตดาวครับ โอ้ เจอแล้ว ไปที่สะสมนะครับ เราต้องไปดูก่อนว่าเราจะ <coughs> ดูก่อน เราจะเก็บสะสมตัวด้วยนะครับ ก็พิเศษนะครับ ถือว่าเก็บที่สุดยอดนะครับ อืมอืมสุดยอดเจ้าค่ะ อีกตัวเดียวฮะโอ้เกือบได้แล้วตัวเดียว เฟดแล้วผมรับเลยนะครับเป็นห้าเมตร ถ้าใครได้ดูแบบนี้อ่ะกรุณาเข้าไปในนี้ก็รับเพชรห้าเมตรนะครับ คุ้มเยอะเลย M Master ได้เพชรห้าเม็ดนะครับ ส่วน S Master จะได้เพชรเจ็ดเม็ดนะครับ แล้วก็ U Master จะได้เพชรสิบเม็ดนะครับลองโหลดมาเล่นนะครับ แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวผมจะแจก ไอ ดี ไลน์นะครับ แป๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี ไลน์ให้ดูนะครับ ก็ต้องรอคงน่าจะสักพักนะครับ <coughs> ในไลน์ผมนะ นี่ไงเจอแล้วโอเค นี่แบบผมเหลือตามมากนะครับ ก็ผมจะโหลดเพลงไว้อยู่นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวผมเจดีแล้วนะครับกรุณาแอดไปด้วยนะครับ นี่ครับตามไปนี้เลยครับ นี่ครับไลน์ดีครับ ทูมูฟสองห้าสี่แปด ทูสองห้าสี่แปดแอดมาด้วยนะครับสำหรับผมใครแอดมาผมรับหมดนะครับ แต่คุณต้องเล่นเอ่อ ไลน์เรนเจอร์ด้วยนะครับ ผมขอร้องครับสำหรับคลิปแค่นี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ครับ ผมครับอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับ